เอ้าอันนั้นทางว่าไหนหนึ่งวันนี้เป็นผู้ชนะแล้วเนี่ย
สวัสดีครับมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
มรดกเพชรมาเจ็ดแปดเก้าเอาถามถึงลูกนั้นเลยนะ
ครับ
ไอ้ลูกนั้นนี่พูดเขาเขาเขาบอกว่าเขาเขาสอกเขาโดนเราเต็มๆยังไง
อ่านี่ผมพูดตรงผมพูดตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่
เออ
ผมล้มล้มไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันจังหวะใช่ครับ
อ๋อล้มลง จังหวะจังหวะล้มลงไปถึงพื้นนี่เรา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 ตัดสินใจลุกขึ้นมา
ก็
ตอนนั้นลุกไง
ไม่ได้เมาไม่อะไรก็เลยลุกขึ้นมา
รีบลุกหรือ
ครับ รีบรีบลุกเลยครับ
รีบลุกเลย
ครับผมแต่แต่ว่าโดนหรือไม่โดนผมอันนี้ผม
คิดว่ากรรม อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆครับ
คิดว่ากรรมการจะนับไหมจังหวะที่ลงลงไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็คือไม่รู้แต่รู้รู้แต่ว่าเรา
ต้องลุกก่อนครับ
เราต้องลุกก่อน
ครับผม
ลุกก่อนเอ่อเรื่องนับไม่นับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ลุกมามีอาการไหมไม่มีอะไร
ไม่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 ได้มีอาการเมาอะไร
ไม่มีอาการแต่ว่าจังหวะจังหวะที่โดนศอกเข้าไปน่ะตอนนั้น ตอนนั้นเหมือนกับมันมันมันบูบไหมเลย
ไม่รู้โดนหรือไม่โดนเหมือนกันครับ
เราก็ไม่รู้ใช่ว่าโดนสองหรือโดนอะไร
ใช่ครับไม่รู้โดนไม่โดนโดนหรือไม่โดนเหมือนกันครับ
อ๋อ มันเหมือนกับว่ามันจอมันดับไปพักหนึ่งใช่ไหม
ไม่เลยมันไม่ไม่รู้สึกอะไรครับแต่ผมไม่รู้โดนหรือไม่โดนอันนี้ก็ไม่รู้อีกไม่ไม่รู้ครับ
อ๋อ มีสติ แต่ว่ามีสติที่ที่ลุกขึ้นมา
มีสติครบร้อยครับ
อ๋อ ก็ก็นั่นแสดงว่าก็อ่ามันอยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการใช่ไหม
ครับผมครับผม
กรรมการอาจจะอาจอาจจะไม่นับอาจจะมองว่าไปโลกนกนกเออรีบรีบลุกขึ้นมาเร็ว
ครับ อันนี้ก็อยู่ที่กรรมการผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเข้มรวยเขาก็มองว่า
อาจารย์เดินมาพอดีเลยพี่เรียกอาจารย์
เอออาจารย์มายัง <laughs> แล้วเกมมาชกหลังจาก หลังจากโดนลูกนั้นเนี่ย เราคิดว่าเรากลับมาได้ไหม
ก็คิดว่ากลับมาได้ครับ เพราะว่า
เพราะอะไร
มั่นใจในสภาพร่างกายด้วยครับ
มั่นใจสภาพร่างกายไอ้ที่เราชนะวันนี้เนี่ยเราชนะลูกไหน
ครับก็ ลูกดักเตะครับ ดักแทงนะครับ
อ๋อดักตีดักแทง
ครับผม
ผู้ชกเนี่ยเหมือนกับเขามองว่าเวทเวทเวทมันใหญ่ไป
ครับผมผมอีใหญ่เหมือนกันก็ต่างคนต่างปล่อยมาครับ
ใช่ไหม เขาเขาขอเขาเราปกติเราชกพิกัดเท่าไหร่
ผมปกติชกร้อยสี่สิบครับ
โอ้ถ้างั้นไฟต์หน้าเจอได้เนี่ยเพราะคู่ชกนาใจเขาขอร้อยสี่สองได้ไหม
อ๋อ สี่สิบเอ็ดก็ได้สี่สิบสิบเอ็ดก็ได้
สี่สองได้ไหมเอ้ยวันนี้ชกร้อยสี่สิบเจ็ดเลยนะ
ครับผม
ต่างคนต่างปล่อยขึ้นมา
ครับต่างครับ
ห้าปอนด์เลย
จริงๆปกติต้องต่อยยี่สิบเก้าใช่ไหม
ปกติต่อยยี่สิบเก้านะก็เลยยกยี่สิบเก้ามาใส่วันนี้นะครับ
อ๋อเลยเลยยกมา
แต่มันเลื่อนมา
ครับ
อ๋อก็เลยยกคู่เรามา
ก็เลยปล่อยเวทมา
ครับ
เออ อาจจะมีโอกาสเจออีกครั้งหนึ่งนะมันเจอกันมากี่ครั้งแล้วนี่
ครับผม ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครับผมครั้งแรก
โอ้ชกยากไหมอ่ะเชียงรวย
ก็อาวุธเขาหนักครับ
เอออาวุธหนักนะ
ครับผมเตะซ้ายหนักครับ
อืมเป็นยังไงมาเรียกความกลับคืนมาแล้ว
ก็ดีใจครับ
ฮะไป
ดีใจหลังจากแพ้มาหลายไฟต์ติดครับ
แพ้แพ้มากี่ไฟต์บอก
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์ติด
ครับผม
จำไม่ไม่จำชื่อได้ไหมคนที่ชนะเรา
ก็ดามพลันชัยครับ
ดามใครอีกสองคน
ฟุกน้อย
พวกน้อยใครอีก
แล้วก็เพชรสองภาคครับ
อยากเจอเจอใคร
ไม่ไม่ไม่กล้าครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแล้วแต่พี่อยากเท่าไหร่เอาบอกพี่เอกหน่อยถ้าเกิด
อะไรครับ
บอกพี่ตีหนุ่มพี่ตี
บอกไงพี่จี
พี่ตีหันหน้าหนีอย่างเดียวเลย
ถ้า ถ้าจะจะชกไฟต์ต่อไปเนี่ยพิกัดที่ดีที่สุดเราคือ
ก็สี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบนะใครก็ได้นะ
ครับผม
โอ้โหลดลงมา น่าจะเกือบสองเวทเลย
ครับ
อ่ะวันนี้ชนะแล้วได้อาชีพเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันยังไม่รู้ครับ
ยังไม่ยังยังไม่แน่ใจแต่มีแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ น่าจะมี
อ่าอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ
อื มีมีเมียยัง
มีแฟนครับ
อ๋อมีแฟนแล้วแฟนเราไหมวันนี้
มามาครับ
ไหนไหนคนไหน
นั่นอยู่ข้างในห้องนู้นครับ
อ๋อเอาบอกพี่น้องอยู่อยู่จังหวัดใด
ไม่กล้า บุรีรัมย์ครับ
บอกพี่น้องชาวบุรีรัมย์หน่อยเอา
ก็
บอกเลย
ขอบคุณพี่น้องแฟนบอลแฟนมวยทั่วประเทศเลยครับ ที่ติดตามมรดกเพชรมวยเด็ดเก้าแล้วก็ติดตามช่อง
อืม
True for You ครับผม
ครับ
ก็วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
เรียกฟอร์มยังเรียกฟอร์มกลับมาฟอร์มเก่ายังครับ
ครับผมก็ไปที่เรื่องนี้ทีละหน่อยครับ
โอเคยินดีด้วยนะ
ครับผม